ถานการณ์ขณะนี้ผมคิดว่า คนกลางดีที่สุด คนกลางที่สุดก็หมายความว่าใครก็ได้นอกจากผมนะฮะ
ครับ
ถ้าพี่น้องประชาชนเลือกเข้ามานะครับ ที่คนกลางดีที่สุดก็เข้ามาเนี่ยนะฮะที่มันดีเพราะอะไรฮะเพราะว่า ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องของการเมือง มันเป็นเรื่องของการบ้าน
ครับ
นะครับ นักการเมืองอย่างสสนี่ก็ไปสู้กันในสภาไปออกกฎหมายกฎหมายไปทำอะไรอะไรกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการบ้านมาทำถนนหนทางการจราจรไม่ติดกันน้ำไม่ต้องทำบ้านให้บ้านเมืองเขียวสวยน่าอยู่นะมันไม่ใช่เรื่องการเมืองเลยนะครับเป็นเรื่องที่เราจะมาช่วยกัน
ครับ
ทำให้ว่าให้บ้านเมืองเนี่ยมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยมีความปลอดภัยและยิ่งอีกสองปีข้างหน้าจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วถ้ามัวแต่ทะเลาะเบาะแว้งกันมันจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็ต้อง ปลอดการเมืองแล้วก็มารีบทำให้เต็มที่นะครับนะให้พร้อมรับประชาคมอาเซียนที่เราตั้งเป้าหมายแล้วต้องเป็นพี่เบิ้มตรงนี้ได้ใช่ไหมแล้วต้องเป็นให้ได้จริงแล้วถ้าตัวเราไม่พร้อมมันจะเป็นได้ยังไงใช่ไหมฮะ
ครับ
โดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองหลวงประเทศไทยมันต้องพร้อมก่อนแล้วใช่ไหมครับ
คือถ้าวันประกาศบอกว่าท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทเป็นผู้ว่ากทม
ครับ
สิ่งที่ต้องเผชิญนั่นคือเข้าไปในสภาเจอสภากทมที่เป็น
ครับ
พรรคการเมืองเกือบทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับ ฮะ
สภากทมซึ่งมีทั้งพรรคฝ่ายค้านพรรคฝ่ายรัฐบาล
ฮะ
อยู่ในสภาแห่งนั้น
ครับ
และท่านเป็นผู้ว่าคนเดียวไปยืนอยู่
ครับ
เพื่อจะคุยกับคนเหล่านี้ท่านจะทำยังไงครับ
ครับ คือผมเข้าไปผมก็ต้องมีทีมงานเข้าไป
ครับ
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นรองผู้ว่าทีมงานที่ปรึกษา
ครับ
นะครับฝ่ายเลขาต่างๆก็เข้าไปทำงาน <coughs> ตรงนั้นนอกจากจะมีเรื่องของสภา
ครับ
นะครับมีสกสคซึ่งมาจากสองพรรค
ครับ
นะครับและยังมีข้าราชการอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
<coughs> โอเคนี้เป็นเรื่องเรื่องสกสคเนี่ยนะอย่างที่ผมบอกไว้ถ้าสมมติพรรคการเมืองเข้ามาถ้าเป็นฝ่าย ตรงข้ามกับรัฐบาล
ครับ
นะครับก็จะเล่นการเมืองกันเต็มที่เลย นะครับยังไงก็ขัดแย้งไม่ยอมให้ทำงานเพราะถ้าปล่อยให้ทำงานนะครับเดี๋ยวมีผลงานมีอะไรต่างๆขึ้นมาก็จำนวนสสสกสคของรัฐบาลจะลดลง
ครับ
มันต้องขัดต้องขวางต้องอะไรต่างๆไปก่อนอีกในขณะเดียวกันถ้าคนของฝ่ายรัฐบาลมาสกสคซึ่งตอนนี้ส่วนใหญ่คืออีกพรรคหนึ่งใช่ไหมก็ต้องขัดขวางอย่างเงี้ยก็ไม่ยอมให้ทำงาน
ครับ
นะครับไม่งั้นก็จะเป็นหน้าเป็นตามีผลงานไปอีกหน่อยตัวเองก็จะสูญพันธุ์ มันมันพรรคใดพรรคหนึ่งไม่ได้หรอกครับแต่ที่ทำไมคนกลางมันได้ล่ะ
ครับ
นะครับก็คนกลางเนี่ยมันไม่มีสส ใช่ไหมไม่ต้องการไปเอาสสคุณก็เป็นสสไปสามสิบหกคุณ
ครับ ไม่ไปแย่งกับคนครับอืม
ก็ยกให้คุณไป ไม่แย่งนะครับไม่แย่งคุณจะไปฝ่ายไหนเท่าไหร่เรื่องคุณก็ไปไปทำกันเองก็แล้วกัน ไม่มีสก ไม่มีสข ไม่เอานะครับเอาทำหน้าที่ให้ประชาชนเนี่ยแท้จริงนั่นเองเพราะฉะนั้น
ครับ
ตรงนี้มันไม่มีผลประโยชน์ขัดแย้งกันทางด้านการเมืองนะฮะใช่ไหมเมื่อไม่มีผลประโยชน์ขัดแย้งทางด้านการเมืองแล้วคุณจะมาขวางอะไรผมล่ะ
ครับ
ในเมื่อผมเข้ามาแล้วผมตั้งใจจะทำงานให้ พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่ ลงคะแนนให้ผมใช่ไหม พี่น้องประชาชนต้องการอะไรอ่ะผมก็ทำให้ดิผมไม่มีพรรค ไม่มีใครบังคับผมผมไม่มีปลอกคอใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมมีความสุจริตมีความตั้งใจมาพี่น้องประชาชนทำอะไรก็ผมก็ทำให้อย่างนโยบายอันเนี้ยที่ผมแจกไว้บอกเป็นพันธสัญญา
ครับ
เอาไว้ผูกคอผมเองเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ว่าผมสัญญาอย่างนี้นะกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนถ้าผมมาแล้วผมต้องทำถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมก็ต้องทำตามนี้แล้วใครจะขวางล่ะ
ครับ
ในเมื่อผมจะทำให้พี่น้องพี่น้องประชาชนคุณจะขวางเลยนะครับ ผมก็จะฟ้องกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ
เออครับ
คุณขวางเขาก็เห็นทำไมก็จะไม่เห็นล่ะยิ่งสมัยนี้สื่อเนี่ยทันสมัยแล้วผมให้ทุกคนมามีส่วนร่วมอยู่แล้ว
ครับ
ในการในการที่จะมาช่วยทำงานกันนะผมตามคุณขวางเขาก็เห็นเพราะฉะนั้นยังไงผมก็คิดว่าเขาไม่กล้าขวางเลย นี่อีกประการหนึ่ง ผมเนี่ยถ้าเป็นผู้ว่าผมไม่เหมือนกับคนอื่นที่จะมาเป็นผู้ว่านะฮะ
ครับ
นะครับผมมีความเข้มแข็งมีความเด็ดขาดมีความกล้าหาญนะผ่านศึกเยอะแยะหมดนะครับในชีวิตนะผมต่อสู้มาทั้งชีวิตกว่าจะลงตำแหน่ง ผู้นำหน่วย ของส่วนราชการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ครับ
ผมไม่ใช่ขึ้นมาแบบราบเรียบ ไม่ขึ้นมาแบบว่าอุ้มขึ้นมาให้คุณ ได้เป็นนะฮะหรือมาถึงอย่างเออไม่มีทางได้เป็นละก็นิมนต์คนอื่นไปไปก่อนไปหาตำแหน่งให้แล้วขอคนนี้ขึ้นแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันผมไม่ใช่ลักษณะอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ
งั้นผมต่อสู้เพราะฉะนั้นผมจะมีความแข็งแกร่งนะครับอยู่ในตัวของผมนะผมมาเป็นคุณร่วมงานกับผมดีก็ดีไปใช่ไหมฮะไม่มีปัญหาก็ช่วยกันพัฒนากรุงเทพมหานครให้ เจริญก้าวหน้าขึ้น แต่ถ้าผมทำและคุณขวางผมเดี๋ยวผมก็เล่นกับคุณด้วยไม่มีปัญหา
ครับ
คุณอยู่มาคนละสองปีสามปีกันแล้วแผลคุณเต็มตัวไปหมด นะครับแผลคุณเต็มตัวไปหมดเนี่ยผมเนี่ยเป็นตำรวจมาก่อนผมมีวิชาการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานจะเล่นนู่นเล่นนี่เอาคุณเมื่อไหร่ก็ได้บอกตรงๆนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ ทางที่ดีก็อยู่กันไปร่วมมือกันทำงานนะครับอุปสรรคปัญหาจะไม่เกิดเพื่อบ้านเมืองจะได้เจริญขึ้นแต่ถ้าขวางผมนะครับเดี๋ยวผมเล่นหมดนะ
ครับ
แล้วคนเจ็บตัวคือใครล่ะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็บอกกันตรงๆบอกไว้ล่วงหน้าเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องขวางกันมาร่วมมือกันดีกว่าคนเราใช่ไหมฮะ
ครับ
ตั้งใจอยู่ประเทศเดียวกันนะครับมีพระมหากษัตริย์องค์เดียวกันมา ทำงานให้บ้านเมืองก็มาทำด้วยกันนี่คนไทยทั้งนั้น
ครับ
นะครับอย่าไปคึมทำนึงแต่ประโยชน์อะไรกันเลยนะฮะ
ก็เป็นการเชิญชวนให้ทุกคนมาเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม
ครับใช่ฮะเป็นที่ตั้ง
แล้วก็ร่วมมือกันทำงาน
ครับฮะ
และถ้าเกิดใครนอกแถวก็มีมาตรการ
ใน ครับ
ครับ
ในส่วนข้าราชการก็เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ
ข้าราชการก็เป็นข้าราชการผมจะไม่พูดเลยว่ามาจากใครแต่งตั้งก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมฮะที่ใครเป็นผู้บริหารใครเป็นผู้บริหารก็แต่งตั้งกันไป นะฮะโอเคแต่งตั้งก็ใครดำรงตำแหน่งก็ดำรงตำแหน่งว่ากันไป นะคงจะไม่ได้มานั่งตรวจสอบแล้วใครข้ามใครใครได้รับความยุติธรรมไหมมันผ่านไปแล้ว
ครับ
นะครับ นั่นถือว่าแต่งตั้งไปชอบเชิบโดยกฎหมายอะไรต่างๆไปแล้วเมื่อเข้ามาเนี่ยก็โอเคมาทำงานร่วมกัน
ครับ
เราเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับนะผมจะไม่ขยับ นะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรเพราะผมไม่มีผลประโยชน์อะไรเนี่ยคุณตั้งมาแล้วก็คุณก็เป็นไปตอนนี้ผมมาเป็นผู้ว่าแล้วก็ทำงานร่วมกันไปก็อยู่กันไปใครตรงนั้นก็ทำตามหน้าที่กันไปนะกรอบระเบียบกฎหมายมันมีอยู่แล้วนะครับก็ทำไปตามนั้นนะครับโดยคำนึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะประเทศชาติเป็นหลักดีกว่านะครับถ้าทุกคนโอเคเข้าใจก็ไปกันได้สบายๆ
ครับ ครับ
นะครับก็ไม่ต้องมาวิตกกังวลขยับขยายอะไรแล้วโดยเฉพาะนิสัยของผมเนี่ยนะฮะ ทั้งชีวิตเลยผมกราบเรียนตรงผมไม่ค่อยได้มองข้างบน
ครับ
ผมมองแต่ข้างล่าง นะครับที่ผมไม่มองข้างบนเพราะอะไรเพราะผู้บัญชาเขาเหนือกว่าเราทุกอย่าง ใช่ไหมฮะทำไมเราจะต้องไปดูแลเขาอีกล่ะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมไม่เคยไปดูแลผู้บัญชาเลยชีวิตผมไม่เหมือน
ครับ
คนทั่วไปนะฮะก็จะดูว่าใครให้ความดีความชอบเขา
ครับ
เขาก็จะมุ่งไปว่านั้นไอ้ข้างล่างเลยเขาไม่มองหรอก นะไม่ได้ดูให้ความดีความชอบเขาได้แต่ผมคิดคนละอย่างผมคิดว่างานทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นงานที่ผู้ใต้บัญชาเป็นคนทำ
ครับ
เราเป็นเพียงผู้บัญชาที่เขาให้มาดูแลกำกับควบคุมกำกับดูแลเท่านั้นใช่ไหมเราก็ดูแลให้ดีคุณขาดเหลืออะไรอะไรต่างๆก็ให้แล้วผมไม่ใช่มาวอรอให้คุณมาลองขอนะครับในชีวิตผม
ครับ
<coughs> ผมเป็นสารวัตรใหญ่นะแกเนี่ย
ครับ
ผมก็ไปทุกบ้านเลยนะครับไปดูบ้านเรือนขาดอะไรได้บ้างหลังคารั่วนะครับห้องน้ำเต็มนะมีน้ำท่อส้วมแตกไอ้นู่นขาดไอ้นี่เหลือเสื้อ แขวนเสื้อผ้าไม่มีตากราวถึงนู่นทำนู่นทำนี่ทางทางเดินแตกอะไรอย่างเงี้ยนะ เข้าไปดูแลไปพัฒนาไปทำให้
ครับ
ทุกอย่างไม่ต้องร้องขอสวัสดิการอื่นๆมีให้หมด นะครับมีทั้งร้านค้าสวัสดิการมีกองทุนมีมูลที่เลี้ยงลูกให้ฝึกอาชีพให้หางานให้ทำผมเป็นตำรวจนะผมทำให้หมด
ครับ ครับ
จนผู้บัญชาที่ภาคเขาบอกเฮ้ยไปทำอะไรเนี่ยผมบอกอ้าว ลูกน้องผมต้องมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ซะก่อนมีขวัญกำลังใจมีสวัสดิการที่ดีเขาจะได้ไปทำงานได้ไม่ใช่ไอ้นู่นก็ขาดไอ้นี่ก็ขาดไอ้นู่นก็ไม่พร้อมครอบครัวก็เดือดร้อนแล้วก็จะเอาอะไรจะไปทำนะฮะเพราะฉะนั้นผมต้องแก้ปัญหาให้เขาหมดนะ
ครับ งั้นการรวมพลังคนกรุงเทพเนี่ยท่านมองเห็นภาพที่จะทำงานแล้ว
ครับฮะ
ท่านมองเห็นอนาคตกทมอีกสี่ปีข้างหน้า
ครับ
ถ้าท่านนั้นช่วงท้ายที่เราจะต้อง ลากันไปเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ท่านลองฝาก พี่น้องประชาชนดูว่า สี่ปีข้างหน้าเหตุผลที่พี่น้องประชาชนจะต้อง ดำเนินการเลือกผู้ว่าให้ถูกต้องเนี่ยท่าน
ครับ
มีข้อเสนออย่างไรครับ
ครับ คือกราบเรียนตรงๆว่า ตอนนี้นะครับต่างชาติเขาวิเคราะห์บ้านเมืองเราเนี่ยที่มันไม่พัฒนาไปเนี่ยก็เพราะการเมือง
ครับ
นะเราทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งสิ้นไม่ได้คำนึงของประเทศชาติเป็นหลักนะครับ
ครับ
แล้วอาชีพที่ ทุจริตคอร์รัปชันมากที่สุดเนี่ยก็คือนักการเมือง นะครับในสิบปีที่ผ่านมามีการขนเงินที่ทุจริตคอร์รัปชันออกไปนอกประเทศถึงสองล้านล้านบาทนะครับ สองล้านล้านบาทนี่มันมากแค่ไหนเนี่ยมันมันมึนไปหมดเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่เราถ้าเราคิดง่ายๆถ้าสมมุติว่า ล้านบาทเนี่ยไปสร้างโรงเรียนหนึ่งหลัง เราสามารถสร้างโรงเรียนได้ถึงสองล้าน ล้านหลัง
ล้านโรงเรียน
โรงเรียนนะครับมันมากมายขนาดไหนใช่ไหม
<laughs> ครับ
นะแล้วถ้าเราเอาเงินจำนวนนี้ไปสร้างโรงเรียนจำนวนนี้ไปสร้างรถทางด่วนรถไฟใต้ดินลอยฟ้าไปขุดโมงไปทำน้ำไม่ให้เน่านะครับอะไรต่างๆให้หมดไปทำพัฒนาโอ้มันทำได้มากมายมหาศาลนะครับถ้าไม่ทุจริตคอร์รัปชันกันนะครับงั้นปัญหาบ้านเมืองเราขณะนี้นะครับ
ครับ
ประเด็นทุจริตคอร์รัปชัน มากที่สุดสำคัญที่สุดนะ
ครับ
นี่ผมไม่ได้เอาเอกสารมาแต่เมื่อเช้าผมไป พูดที่ สภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมสมาคม สภาสมาคม ธนาคารนะฮะเชิญมาเรื่องคอร์รัปชันเนี่ย
ครับ
นะ ไอ้ Voice of America เนี่ย นะระบุมาชัดเจนเลยว่ารัฐบาลปัจจุบันเนี่ยทุจริตมาก นะครับเป็นยอดเงินจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่
ครับมีตัวเลขให้ครับ
ต่างๆนะครับ เป็นตัวเลขชัดเจนนะครับและสถิติ การคอร์รัปชันประเทศไทยนะครับนะมากขึ้นมากขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะทุกปีทุกปีทุกปีนะครับและคาดว่าปีห้าหกเนี่ยการทุจริตจะมากขึ้นไปอีกนะมันก็น่าเป็นห่วง
ครับ
น่าเป็นห่วงเรื่องคอร์รัปชันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้บ้านเมืองเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันมากนะครับนั้นผมก็อยากจะกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าผมในฐานะที่เป็นตำรวจ และผมปราบทุจริตคอร์รัปชันมาโดยตลอดทั้งชีวิตและผมก็ได้รับผลกระทบจากไอ้อิทธิพลของคนเหล่านี้มาเยอะนะครับ
ครับ ครับ
แต่มันเป็นปัญหาผมถือว่าผมทำงานให้กับพี่น้องประชาชนให้กับประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ เป็นยังไงก็มาสู้กันไปนะครับแล้วจริงๆสุดท้ายแล้วพวกนี้มันก็แพ้พ่ายแพ้ผมหมด
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อผมมีหน้าที่เนี่ยผมก็จะต้องมาปราบคอร์รัปชัน
ครับ
นะซึ่งเป็นประเด็นสำคัญเนี่ยให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
กราบเรียนว่าหนึ่งเสียงของท่านเนี่ยครับนะสามารถหยุดคอร์รัปชันกรุงเทพ หยุดกินรั่วประเทศไทยได้
ครับ
นะถ้ามอบให้กับผม ใช่ไหมฮะหนึ่งเสียงของท่านต้านคอร์รัปชันแบบไร้รอยต่อได้ถ้ามอบอำนาจให้กับผมนะครับ
ครับ
หนึ่งเสียงท่านหยุดขบวนการเหนือเมฆขายฝันดีแต่พูดได้นะครับถ้ามอบอำนาจให้กับผม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกท่าน นะฮะมอบอำนาจมาเลยให้ผมคนละหนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงอะไรต่างๆเลยนะครับนะผมสามารถที่จะแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันได้
ครับ
แล้วก็ถ้าท่านเบื่อพรรคการเมืองที่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันไม่รู้จักเสร็จสิ้นนะครับนะเกลียดคอร์รัปชันก็มาเลือกผมนะครับเนี่ยผมจะสามารถแก้ไขปัญหาอย่างที่กล่าวไว้ทั้งหมดได้นะครับผมเนี่ย
ครับ
รับใช้ชาตินะครับไม่รับใช้พรรคการเมืองนะครับ
ครับ
แล้วก็ ถ้าผู้สมัครอิสระต่างๆเนี่ย มีนโยบายดีๆต่างๆนะผมพร้อมที่จะมา มาร่วมงานนะครับแล้วก็เอา ไอ้นโยบายของเขาความรู้ความสามารถของเขามา มาเป็นประโยชน์กับให้กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครนะครับสุดท้ายก็กลับเรียนว่า
ครับ
ผมจะไม่ยอมให้ใครคอร์รัปชันเด็ดขาดนะครับ ถ้าเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ครับ
แล้วก็จะไม่ยอมให้ใครมาเผาบ้านเผาเมืองอีกต่อไปนะครับนะ
และนี่ก็คือความมั่นใจ
นะ ครับ
ของครับ
สุดท้ายนิดนึงครับ แล้วถ้าเลือกผม เสรีพิสุทธิ์เบอร์สิบเอ็ดเป็นผู้ว่าการกรุงเทพมหานครเนี่ยนะผมสามารถที่จะยุติศึกพรรคชิงเมืองได้
ครับ ครับ
นะครับได้แน่นอนนะครับให้สองสองพรรคไปพักผ่อนกันก่อน
ครับ
นะครับเราคนกลางมาทำให้นะครับนะเราคุณยุติปัญหากันเสร็จเราค่อยมาว่ากันใหม่
ครับ
นะครับผมทำได้ครับ
ครับ และนี่คือความมั่นใจของท่านพลตำรวจเอกเสรีเตมียเวท
ครับ
ซึ่งขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพี่น้องประชาชน
ครับฮะ
ขอบพระคุณท่านมากครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับ ครับ สามมีนาคมนะครับ เป็นวันที่พี่น้องกรุงเทพมหานคร จะกำหนดคุณภาพชีวิตของท่าน คนกรุงเทพมหานครจะกำหนดแนวทางในการดำเนินการของกรุงเทพมหานครในอนาคตอีก สี่ ปีได้ ไปช่วยกันเลือกตั้งนะครับ เลือกตั้งคนที่ท่านเห็นว่าทำงานให้ท่านได้ และช่วยพัฒนากทมได้ วันนี้ผมได้เลิกเมืองนาและทีมงานช่อง สิบสาม สยามไทย ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท และพี่น้องช่อง สิบสาม ทุกคนต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ